ขอบคุณมากเลยที่พวกเองเลี้ยงเบียร์พี่ป๋องหนึ่ง แต่ที่โอนเข้ามาเนี่ยกูแดกได้เป็นลังเลยนั่นน่ะ <laughs> กูไม่ต้องง้อโฆษณา YouTube ละทุกวันนี้ไม่สี่สิบห้าบาทเหมือนเดิม <laughs> คลิปเนี่ยก็ดูฟรีกันอยู่แล้วนะน่าจะรู้อยู่ว่าโฆษณา YouTube ต้องทำยังไง <laughs> คลิกแม่งเลย
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เมื่อคืนดาวโจนส์ติดลบตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย จุดน่าเสียดายน่าเสียดายก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ถือ short มา เสือกปิดไปก่อน <laughs> แหมไม่งั้นนะมีเศรษฐีล้านนาคนใหม่แน่นอน <laughs> มีคนมาถามหลังไมค์ว่าพี่ตรงดาวโจนส์มันลงตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย จุดแบบนี้เราจะหาจังหวะในการเก็งกำไรยังไงมันจะเก็งกำไรได้ไหมแล้วหุ้นที่ผมติดอยู่จะทำอย่างไร ไม่รู้ <laughs> อย่าถามเลยกูก็ติดอยู่ <laughs> เอาพอละมั้งไอ้ต้นไม้พวกนี้มึงแดกน้ำอะไรนักหนาเนี่ยฮะ อ่ะเอาเป็นว่าภารกิจวันนี้พี่จะเล่นเก็งกำไร Day Trade สู้กับดาวโจนส์ติดลบ หนึ่งพันแปดร้อย จุดให้เองดู แต่พี่ขอใส่ตังค์ไม่เยอะนะเพราะกลัวขาดทุนอยู่ <laughs> วิ่งขึ้นเอาโอ้โหไปแล้วฮะโอ้โหไปแล้วไปแล้วฮะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสี่ศูนย์ฮะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ห้าสิบแล้วตอนนี้ห้าสิบไปแล้วโอ้โหหนึ่งแปดหกศูนย์ฮะหกสิบแล้วตอนนี้หกสิบตอนนี้กำไร ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีกสี่ร้อยสามสิบฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตามติดดูกราฟกันต่อนะครับตอนนี้ตอน เก้าโมงยี่สิบหกนาทีดูแผนที่พี่วิเคราะห์ไว้ในกลุ่มนะว่าวันนี้ควร action อย่างไรบ้างนะครับ แผนวันศุกร์ที่สิบสองมิถุนาเนาะ ในส่วนตัวนะครับมองอย่างนี้ฮะวันนี้มองว่าราคาน่าจะเคลื่อนที่ลงแหละลงแน่นอนแหละเพราะว่าหนึ่งในเชิงเทคนิคละสองในเชิงข่าวเนาะเมื่อคืนดาวโจนส์ลงเยอะมากนะครับแล้วก็ในเชิงเทคนิคอะไรล่ะที่เป็นสัญญาณขายนะก็คือดูตรงนี้ฮะราคาเนี่ยมันได้ rebound ชนแนวต้าน gap เดิมของมันเนาะแล้วก็ชนแนวต้านพวก อี เอ็ม เอ บวกกับราคาเคลื่อนที่ครบ loop ย่อยขึ้นย่อยและเกิดสัญญาณขึ้นปรับเพื่อลงต่อก็คือเกิดสัญญาณ hidden ใน time frame เล็กนั่นเอง นี่เห็นไหมราคาขึ้นไปปะทะแนว gap เดิมนะครับ gap เดิมในอดีตทดสอบ อี เอ็ม เอ สัญญาณ hidden เกิด divergence ภายในแท่งเทียนเกิดบ่งบอกถึงว่าชุดนี้น่าจะพร้อมปรับเพื่อลงต่อณณจุดตรงนี้มันก็ confirm ได้แล้วนะว่าว่าราคาจะลงแล้วก็มีประจวบเหมาะกับเรื่องข่าวและเหตุการณ์ต่างๆเข้ามา support ด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้แหละ bias น่าลงแน่นอนนะครับเนี่ยลงไปหาไหนล่ะนี่ไง target zone คือตรงนี้โอเคเนาะเดี๋ยวไงตลาดเปิดช่วงเช้า future ชัดเจนไงดูซิราคามันเปิดโดดไปไกลมากน้อยแค่ไหนจะหาจังหวะเข้าอย่างไรเราตามติดกันต่อนะครับ ดูกันต่อนะครับ เซตเปิดติดลบประมาณลบสามสิบสี่จุดนะครับ ตอนนี้พี่ซูมที่ time frame หนึ่งนาทีเริ่มมีสัญญาณของการ rebound ขึ้นแล้วฮะ พี่ดูเหมือนว่าราคามันลงมาทดสอบแนวรับของ อี เอ็ม เอ ใน time frame day และ time frame week อะเนาะ มีโอกาสที่จะกระเฉาะกระดอนขึ้นนะ หรือเราจะสวนขึ้น ซึ่งอันตรายนะบอกไว้ก่อน ไม่ควรทำตามนะครับ จังหวะเนี้ยถ้าเกิดไปแทง short เพื่อไล่ลงมันก็ใช่เรื่องเนาะ ถ้าเราเล่น rebound ระยะสั้นอาจจะเป็นไปได้นะครับในการเก็งกำไร ตอนนี้เขาซื้อสวนเทรนนะ ที่รอเคาะสักสี่ห้านะครับ ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันเนาะ สี่ห้ามาปุ๊บเคาะเลยนะครับ ซื้อไม่เยอะนะ ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ไม่ค่อยมั่นใจนะนี่สวนเทรนนะ <laughs> อ่ะ ราคาโยกมา จุดห้า แล้วฮะ เคาะเลยฮะ เคาะเรียบร้อยนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า แมทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วโครงสร้างการย่อลงมาตรงนี้มันน่าจะเป็นระดับแนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ย่อลงมาเพื่อดีดขึ้นต่อนะครับ อีกขาหนึ่ง การที่ดีดขึ้นอีกขาหนึ่งจะมีลักษณะขึ้นไปทดสอบ gap ที่ เก้าหนึ่งสี่ เดี๋ยวมาลุ้น เก้าหนึ่งสี่ ต่อ ถ้า เก้าหนึ่งสี่ ไม่ผ่าน อันนี้ต้องระวังละนะครับ แต่ผ่านปุ๊บมันจะไป เก้าหนึ่งแปด
เล่มสาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
เขาบอกว่าให้เขย่าก่อนดื่ม อ้าว ไม่ได้บีบก่อนดูดเหรอ <laughs> มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ สองโมงสิบห้านาทีตลาดฟิวเจอร์เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ราคาเปิดกระชากขึ้นวึดเลยฮะ แสดงว่ามันเป็นตามที่เราวิเคราะห์ไว้แหละ ตรงนี้เป็นขา A ย่อลงขา B วิ่งขึ้นขา C นะครับ มันก็จะมีแนวต้านอยู่ เก้าหนึ่งสาม ผ่าน เก้าหนึ่งสาม ไปได้ก็คือ เก้าหนึ่งแปด ตรงนี้นะครับ นี่คือ target ที่พี่มองว่ามันจะ rebound ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเซ็ตเปิดกำไรบานเบิดแน่นอน <laughs> เอาละฮะ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้ว ตอนนี้กำไร สามหมื่น นะครับ สามหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทที่ หกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ มาแล้วฮะ เริ่มวิ่งแล้วฮะ มาแล้ว มาแล้ว เก้าหนึ่งสี่จุดสามศูนย์ ฮะ เก้าหนึ่งสี่จุดสามศูนย์ เก้าหนึ่งสี่จุดห้าศูนย์ ฮะ จุดห้าศูนย์ แล้วตอนนี้ เอาสวยแล้วนะครับ ราคาดีดกลับขึ้นไป ปิด gap ตอนนี้ถ้ามุดเหนือยืน เก้า เก้าศูนย์เก้าจุดเก้าสอง ไม่ได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็มาหลุดตรง เก้าศูนย์หก นี้ เดี๋ยวพี่ต้อง cut loss ออกนะ แสดงว่าไม่ใช่ละฮะ จริงๆมันต้องออกตั้งแต่แนว gap นี้แล้วนะ แต่พี่ขอเช็คแนว gap นี้อีกทีหนึ่ง ถ้ายืนไม่ได้ แล้วยังทะลึ่งหลุด เก้าศูนย์หก อีก cut loss ออกเลยนะครับ สวิตช์หน้าทันที เอาละครับ ตอนนี้สามโมงยี่สิบนาทีฟ้าฝนเป็นใจนะฮะ ราคาย่อลงมายังไม่หลุด gap ล่างนะครับ มุดเหนือ เก้าศูนย์เก้าจุดเก้าสอง ได้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ และที่สำคัญคือตอนนี้กลับขึ้นไปยืนเหนือที่ เก้าหนึ่งสามจุดหนึ่งแปด แล้วฮะ ถ้าตรงนี้ยืนได้มันจะไป เก้าหนึ่งแปด ทันทีนะครับ มาแล้วฮะ เก้าหนึ่งสี่จุดสามศูนย์ ฮะ สามสิบ แหมเหวี่ยงทั้งวันนะวันนี้ นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งทั้งวันนะ มาแล้วฮะ เก้าหนึ่งห้าจุดสามศูนย์ ห้าสิบ แล้วฮะ ตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ มาแล้ว โอ้โห แย่ขึ้นมาแล้วฮะ แย่ไส้ขึ้นมาแล้ว เก้าหนึ่งห้าจุดแปดศูนย์ เก้าหนึ่งหกฮะ เก้าสองศูนย์ แล้ว หนึ่งหกสองศูนย์ โดนตบ ตบทำแปะ มาแล้วฮะ พุ่งชะลูดละ พุ่งชะลูด <laughs> มาไปแล้วฮะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ฮะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ห้าสิบ แล้วตอนนี้ ห้าสิบ เพื่อไปปะทะ เก้าหนึ่งแปด นะฮะ ตอนนี้กำไร ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีกสี่ร้อยสามสิบ ฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ เป้าหมาย เก้าหนึ่งแปดจุดแปดสอง แนวตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะว่าตอนนี้เราเล่นสวนเทรนอยู่ ต้องเฝ้านะฮะ ต้องเฝ้า ขึ้นเนิบๆแบบนี้ต้องระวังนะฮะ มันชนอะไรวะเนี่ย ทำไมมันย่อวะ ไม่มีนะ ย่อทำแปะทำไมวะเนี่ย
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้วฮะไหลขึ้นแล้ว เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหกศูนย์ นะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหกศูนย์ ขึ้นเนิบเนิบนะ ขึ้นเนิบเนิบดี มีเวลาให้กูคิด <laughs> เอาระวังนะครับ ระวังนะครับ เกิดการย่อฮะ เกิดการย่อฮะ ออกได้ออกก่อนนะครับ ถ้าออกได้ออกก่อนนะ จะสี่โมงแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเราเล่นสวนเทรนนะ มันกระชากลงมาได้ทุกเมื่อนะครับ เตรียมเคาะนะครับ ถ้าได้ขายได้สักสี่เก้าน่าจะดีนะครับ เตรียมเคาะสี่เก้านะครับ สี่เก้าโยกมาเคาะเลยนะฮะ ตะกี้กดผิดนะครับ <laughs> แต่กด enter ไปบันทึกวิดีโอมันกลายเป็นกด enter เคาะขายนะครับ พี่รีบกด cancel ออกนะครับตะกี้เคาะผิดโทษทีโทษทีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสี่เก้าตะกี้สี่เก้าโยกมากูเคาะไม่ทันอีกแล้วเนี่ยตะกี้ตกใจนะ <laughs> กด enter ให้มันบันทึกวิดีโอ แต่กลายเป็นกด enter เคาะขาย <laughs> ดีไม่แมท เอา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 เหี้ยอะไรเนี่ย นี่ cancel ใช่ไหม อย่าบอกว่ามึงแมทนะ <laughs> อ๋อยัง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 พอดีกลัวเรื่องของเรื่องคือกลัวมันพลืดขึ้นไงครับ จะได้เคาะออกได้ทันเผื่อจะได้ไปขายที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งอะไรเงี้ยมีความโลภนะ มาละฮะ มันงัดละฮะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสามศูนย์ ฮะ สามสิบ ตอนนี้วิ่งขึ้นโอ้โหไปแล้วฮะ โอ้โหไปแล้ว target ถัดไปมันจะไป เก้าหนึ่งแปด มาละฮะ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหกศูนย์ จุดหกศูนย์ ฮะ แนวต้านคือ เก้าหนึ่งแปด เลย เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสองศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดสองศูนย์ อย่าวืดลงนะมึง ไปฮะ ไปฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว เก้าหนึ่งเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ฮะ ไปเลยพุ่งขึ้นไปอุ้ยยึกจักยึกจักนะอุ้ยสลิดนักสลิดนัก ไปแล้วฮะ เก้าหนึ่งแปดจุดหนึ่งศูนย์ ฮะ หนึ่งศูนย์ แล้ว สองศูนย์ โอ้โห ตัวนี้ สองศูนย์ มาเลย มาเลย สี่ศูนย์ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ สามศูนย์ ฮะ เก้าหนึ่งแปดจุดห้าศูนย์ ฮะ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ มาหรือยัง <laughs> ทำไมมึงไม่โยกสักทีวะ <laughs> เตรียมแล้ว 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 จะหมดแล้ว offer จะหมดแล้ว เตรียมเคาะ เตรียมเคาะ <laughs> เอามาเสือกเติมอีก เสือกเติม กราฟไปยังอ่ะ เก้าหนึ่งแปดจุดห้าศูนย์ กูขอนิดเดียว <laughs> ทำไมมึงให้กูไม่ได้วะเนี่ย อีกนิด อีกนิด กูรู้แล้วว่าตัวนี้มันเป็นแนวต้าน กูกูขออีกนิด <laughs> กูขออีกช่องนึง ระวังนะระวังนะระวังมันไม่ถึงห้าสิบให้นะ <laughs> มึงแหมมึงก็จะเคารพแนวต้านอะไรสักขนาดนั้นมึงก็พวดไปสักนิดนึงก็ได้นะ <laughs> ไปแล้วโอ้โหหนึ่งแปดหกศูนย์ฮะหกสิบแล้วตอนนี้หกสิบขอห้าสิบออกเลยฮะห้าสิบออก ล้านกับอีก สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย ออกไปที่เรียบร้อยนะครับออกที่ห้าสิบนะครับ <laughs> เหนื่อย <laughs> กูเล่นสวนเทนนี่มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เอง แมทแล้วเนาะ อ่าแมทแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่ากูขายหมูนะ <laughs> กำไรมา ห้าหมื่น นะครับกับอีกห้าร้อยห้าสิบสามบาทอ่ามึงแถมห้าสิบสามบาทมาให้กูด้วยนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านอย่าลืมว่าเราเล่นสวนเทรนด้วยเดี๋ยวขอไปพักก่อนแล้วกันยังไงตอนห้าโมงพี่มาสรุปตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มามาตามติดกันต่อนะครับมาสรุปท้ายตลาดกันนิดนึงนะเนี่ยฮะพี่ได้ขายประมาณสักประมาณแถวๆนี้แถวๆนี้ที่ได้ขายนะครับขายปุ๊บราคาย่อนิดนึงกระชากขึ้นต่อนะครับขายเสร็จปุ๊บอย่างที่พี่บอกนะครับมาราคามันเคลื่อนที่ไปถึงเป้าแหละ เก้าหนึ่งแปดจุดแปดสอง เนาะเออราคามันก็ถึงเป้าตามที่วิเคราะห์ไว้ซึ่งพี่ก็วิเคราะห์ไว้ในกลุ่มกลุ่มไลน์เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะครับบอกคนในกลุ่มประมาณสักเที่ยงสี่สิบเก้าเนาะมองว่าขาที่มันลงมา retest หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก้าศูนย์เก้าเอ่อเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกคือขานี้ มันทำไมมันอยู่ที่ระดับ หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันไม่หลุดมันไม่ลงนะเห็นไหมครับแสดงว่ามันเป็น B of zigzag rebound ขึ้นไปมันจะมี new high เหนือ เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง คือตรงนี้เพื่อจะไปหาอ่าโทษนะเก้าหนึ่งสอง คือตรงนี้เพื่อจะไปหา เก้าหนึ่งสาม และ เก้าหนึ่งแปดจุดสอง จุดแปดสอง เห็นไหมครับตาม target เป๊ะเลยเห็นไหมครับสอง step เนาะซึ่งพี่มองว่ามันเป็นแค่ขึ้น rebound เฉยๆนะซึ่งพี่บอกต่อนะครับว่าไอ้ที่มันเด้งขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเหตุเพราะว่าอะไรฮะมันไปทดสอบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ก็ cycle degree การฟอร์มตัวมันเริ่มใหญ่มันบ่งบอกถึงการเป็นสถานะคนละ cycle นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพอร์ตนะครับ นี่นะครับ ก็ วันนี้เราเล่น Day Trade เนาะหาจังหวะเข้าซื้อนะครับด้วยทุนที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น เนาะโดยประมาณนะครับแล้วก็ได้กำไรกลับมาที่ ห้าหมื่น น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี แวต นะครับ แวต อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาทค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเนาะ ก็เข้าซื้อของตัวหน้า call นะครับที่ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ตั้งใจทีแรกตั้งใจที่จะขาย ศูนย์จุดสี่เก้า แหละแต่อย่างที่พี่บอกคือไปกด cancel มันออกก่อนเพราะว่าไอ้ ศูนย์จุดสี่เก้า เนี่ยกดผิดได้ขายที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ match เป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งละเดี๋ยวไงพี่ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนพอดีเป็นคนรักสุขภาพตกเย็นแม่งนั่งแดกเบียร์เหมือนเดิม <laughs> คลิปวิดีโอยังไม่จบนะ พี่อยากให้คลิปนี้มันมีสาระมากกว่าการแหกปากไปวันๆ <laughs> ท้ายคลิปของวิดีโอให้เป็นแผนการวิเคราะห์ TFEX สำหรับ week หน้า คลิปนี้ก็คงไม่ต้องมากดเงินนับเงินโชว์อะไรเมื่อวันศุกร์ที่เราเทรดได้กำไรหรอกนะ เพราะว่า T บวกสองกว่าจะได้กดตังค์อีกทีนึงก็อังคารพุธหน้านู่นอะแม่งไม่ทันแดกแน่นอน <laughs> อ่ะไปดูแผน TFEX สำหรับ week หน้ากันนะครับ ดูหน้าจอนะครับ ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ในรูปแบบไหน โครงสร้างในภาพใหญ่มันจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไร เดี๋ยวพี่แปะลิงก์เป็นวิดีโอลับในกลุ่มที่พี่อธิบายมุมมองของโครงสร้างในภาพใหญ่ใครที่ดูโครงสร้างในภาพย่อยแล้วอยากหาความสัมพันธ์ในภาพใหญ่เป็นยังไงลองไปดูลิงก์ที่พี่แปะไว้ใน description ให้เผื่อจะได้เข้าใจมุมมองมากขึ้นเนาะสรุปแผนนิดนึงนะของ TFEX นะตอนนี้นะฮะมองเป็นเทรนขาลงสำหรับภาพย่อย แต่เป็นการย่อลงของภาพใหญ่ ตอนนี้คือภาพใหญ่ก็ไม่ได้ถูก confirm ว่ามันจะเป็นขาลง ในขณะเดียวกันมันก็ยังไม่ได้ถูกว่าขาขึ้นจะเสียทรงโอเคไหมดังนั้นดูกรอบ key ระยะสั้นนิดนึงนะครับตอนนี้ภาพใหญ่มันยังไม่มีอะไรชัดขนาดนั้นมองว่าแนวต้านสามแนวเนี่ยคือแนว key กรอบบนครับแนว key กรอบบน เก้าหนึ่งเก้าจุดห้าศูนย์ เก้าสองสี่จุดสี่ศูนย์ เก้าสามหนึ่งจุดสามศูนย์ เป็นแนว key กรอบบนนะครับตรงนี้หากมันไม่สามารถยืนได้ก็ไม่ขึ้นนะครับราคาจะยังไม่ขึ้นมันจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่ออย่างน้อย เก้าศูนย์สาม หรือต่ำกว่าต่ำกว่าแล้วยังไงล่ะเพื่อจะไปหา target เก้าแปดแปด เก้าแปดสองจุดสี่ นั่นเองกรอบตรงนี้ถ้าไม่สามารถยืนเหนือก็ไม่ขึ้นนะครับขาตรงนี้ที่ปรับลงมาเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็น non standard นะครับถ้าเป็นขา non standard ตรงนี้ก็จะมีโอกาสวิ่งอยู่ใน channel ได้สูงก็จะเป็น A B C X A ตัวนี้น่าจะเป็นการ rebound เพียงแค่ขา B ในมุมมองพี่นะซึ่งเพิ่มเติมอีกแนวหนึ่งนะครับเนี่ยเก้าสามห้าอีกแนวหนึ่งซึ่งการ rebound ของขา B of zigzag มันไม่ควรเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับนั้นประมาณ สามถึงสี่ แนวเนี้ยอย่างที่พี่บอกนะครับมันเป็นแนว key การ rebound อยู่นะครับมองว่าน่าจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อหากสามหรือสี่แนวที่พี่บอกตะกี้ไม่สามารถยืนได้เนาะลองศึกษาเป็นแนวทางดูได้แล้วก็อย่าลืม ถ้าใช้แนวทางแผนของพี่เทรดแล้วได้กำไรอย่าลืมเลี้ยงเบียร์พี่ป๋องหนึ่งนะ <laughs>